สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ รู้ดิว่ะ The Future Learner Podcast ที่จะพาคุณไปอัปเกรดทักษะ และเตรียมพร้อมสมองของคุณให้ทันโลกอนาคต คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการย้อนกลับไปสมัยที่เรายังเรียนอยู่มัธยม หรือมหาวิทยาลัยเมื่อสัก 10 หรือ 20 ปีก่อนดูนะครับ เวลาคุณครู อาจารย์ สั่งรายงานเรื่องยากๆ อย่าง วิวัฒนาการของระบบเศรษฐกิจยุโรปในศตวรรษที่ 18 เราทำยังไงครับ เราต้องตื่นแต่เช้า รีบไปห้องสมุด เดินหาบัตรรายการเพื่อหาเลขหมู่หนังสือ เดินวนหาชั้นวางหนังสือ แบกหนังสือตั้งโต๊ะโต๊ะมานั่งเปิดหาทีละหน้า เพื่อหาแค่ 2 หรือ 3 ย่อหน้าที่เราต้องการใช้ หรือถ้าใครทันยุคอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ต้องไปนั่งจิ้ม Google รอโหลดหน้าเว็บทีละนาที เพื่อ Copy ข้อมูลลง Word มันคือความพยายามที่น่านับถือครับ แต่มันกินเวลาชีวิตมหาศาล แต่ตัดภาพมาที่วันนี้ครับ ปี 2024 2025 เด็กคนหนึ่งได้รับโจทย์เดียวกัน เขานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ เปิด iPad พิมพ์ประโยคเดียวลงไปใน AI ว่า ช่วยสรุปวิวัฒนาการเศรษฐกิจยุโรปศตวรรษที่ 18 ให้หน่อย ขอแบบเข้าใจง่าย เปรียบเทียบกับปัจจุบัน และขอแหล่งอ้างอิงด้วย ภายใน 5 วินาที ข้อมูลทุกอย่างวางอยู่ตรงหน้า พร้อมโครงร่างรายงาน พร้อมตารางเปรียบเทียบ คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในใจของคนยุคเรา และอาจจะเป็นคำถามของคุณผู้ฟังตอนนี้คือ เฮ้ย นี่มันโกงหรือเปล่า หรือว่าเด็กสมัยนี้จะโง่ลงถ้าไม่ได้ค้นคว้าเอง แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อตัดสินว่าผิดหรือถูกครับ แต่ผมจะมาพาคุณไปดำดิ่งสู่โลกที่ AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยทำการบ้าน แต่มันคือ exoskeleton for the mind หรือชุดเกราะเหล็กที่จะมาเสริมพลังสมองทำให้การเรียนรู้เรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องง่าย สนุกและลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง AI ที่ใช้ในการเรียนทำให้เรียนง่ายขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญเราจะใช้มันยังไงไม่ให้เรากลายเป็นคนขี้เกียจแต่กลายเป็น super learner พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อเครื่องมือเจ๋งๆ ผมอยากชวนปรับ mindset กันนิดหนึ่งครับ หลายคนยังเข้าใจผิดว่า AI อย่าง ChatGPT Claude หรือ Gemini แค่เป็น Search Engine แบบใหม่ คือใช้ถามข้อมูลเฉยๆ ถ้าคุณใช้มันแค่นั้น คุณกำลังใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อกดเครื่องคิดเลขบวกลบเลขธรรมดาครับ ความสามารถที่แท้จริงของ AI ในการเรียนรู้ คือการทำหน้าที่เป็น personalized tutor หรือติวเตอร์ส่วนตัวที่ว่างตลอด 24 ชั่วโมง และไม่มีวันหงุดหงิดใส่เรา ผมขอยกตัวอย่างเทคนิคการเรียนรู้ระดับโลกอันหนึ่งที่เรียกว่า Feynman Technique หรือ Feynman Technique ของคุณริชาร์ดไฟแมน นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล หลักการคือ ถ้าคุณอยากเข้าใจอะไรจริง ๆ จงพยายามอธิบายเรื่องนั้นให้ง่ายที่สุด เหมือนอธิบายให้เด็ก5ขวบฟัง สมัยก่อนเราต้องหาเพื่อนมานั่งฟังเราบ่นใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราใช้ AI ทำแทนได้ ลอง prompt แบบนี้ดูนะครับ ฉันกำลังเรียนเรื่องทฤษฎีควอนตัม ฉันจะอธิบายให้คุณฟัง ถ้าฉันพูดตรงไหนผิด หรือใช้ศัพท์ยากเกินไป ช่วยแย้งและแก้ไขให้ฉันหน่อยนะ นี่คือการเปลี่ยน AI จากผู้ตอบ ให้กลายเป็นผู้ตรวจสอบความเข้าใจของเรา นี่คือ Game Changer ครับ หรืออีกเทคนิคหนึ่งคือ Socratic Method หรือการเรียนรู้ด้วยการตั้งคำถาม แทนที่จะให้ AI สรุปเนื้อหาให้เรา ลองบอกมันว่า ฉันกำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทย ช่วยสวมบทบาทเป็นอาจารย์ที่ดุหน่อย แล้วตั้งคำถามท้าทายฉันเกี่ยวกับเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่สองเพื่อทดสอบตรรกะของฉันที เห็นไหมครับ การเรียนรู้ไม่ได้เกิดจากการรับข้อมูลเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการโต้ตอบ และ AI คือคู่ซ้อมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ มันทำให้การเรียนรู้เรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องที่เราจับต้องได้ และโต้เถียงได้ และนี่แหละครับคือนิยามคำว่า เรียนง่ายขึ้น ในมุมมองของผมไม่ใช่แค่ลดเวลาทำงาน แต่คือลดกำแพงความไม่เข้าใจ เอาล่ะครับ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดกันบ้างว่า มีเครื่องมือตัวไหนบ้างที่นักเรียน นักศึกษา หรือแม้แต่คนทำงานที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ต้องมีติดเครื่องไว้ ผมจะแบ่งออกเป็น 3 สายตามสไตล์การเรียนรู้ครับ สายที่ 1 คือสายอ่านและวิจัย The Researcher ปัญหาคลาสสิกของสายนี้คือ paper นี้ยาว 50 หน้าอ่านไม่ไหว หรือหาข้อมูลไม่เจอ พระเอกของเราในหมวดนี้ไม่ใช่ Google ครับ แต่คือ Perplexity AI ตัวนี้ผมรักมาก มันคือ Search Engine ผสม ChatGPT คือถามปุ๊บ มันจะไปค้นเว็บ อ่านเนื้อหา แล้วสรุปให้เราพร้อม footnote หรืออ้างอิงว่าเอามาจากเว็บไหน หน้าไหน หมดปัญหาเรื่อง AI มั่วข้อมูลไปได้เยอะมาก ใครทำวิทยานิพนธ์ตัวนี้คือ God Tier ครับ Chat PDF หรือ SciSpace เคยไหมครับ โหลดไฟล์ PDF มากองพะเนิน อ่านไม่ทัน โยนไฟล์เข้าไปในเว็บพวกนี้แล้วพิมพ์ถามเลยครับว่า ช่วยสรุป methodology ของงานวิจัยนี้ให้หน่อย หรือกราฟในหน้า 5 หมายความว่ายังไง มันเหมือนเราคุยกับคนเขียนหนังสือเล่มนั้นได้เลยครับ สายที่ 2 คือสายจดและจัดการ The Organizer ใครเป็นบ้างเรียนในห้องเข้าใจกลับบ้านลืม หรือจดเลคเชอร์ไม่ทัน Notion AI หลายคนใช้ Notion จดงานอยู่แล้ว แต่ฟีเจอร์ AI ของมันช่วยจัดระเบียบความคิดได้ดีมากครับ เช่น เราจดโน้ตแบบรีบๆ มั่วๆ ลงไป กดปุ่มเดียวสั่ง fix spelling and grammar หรือ summarize into action items มันจะแปลงโน้ตขยะของเราให้กลายเป็นสรุปการประชุมที่สวยงามทันที Otter.ai หรือ Fireflies สำหรับคนขี้เกียจจด ตัวนี้คือ AI ถอดเสียงครับ อัดเสียงอาจารย์ขออนุญาตก่อนนะฮะ หรืออัดเสียงประชุม แล้วมันจะถอดเป็น text ให้ แถมสรุปให้ด้วยว่าใครพูดอะไรนาทีที่เท่าไหร่ กลับมาทวนสอบได้ง่ายมาก สายที่ 3 คือสายภาษาและการเขียน The Linguist การเรียนภาษาเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ Grammarly เวอร์ชัน AI หรือ Quillbot ไม่ใช่แค่แก้ grammar ครับ แต่ช่วยปรับโทนครับ เช่น เขียนอีเมลหาอาจารย์ขอเลื่อนส่งงาน เราพิมพ์ไปแบบห้วนๆ ให้ AI ช่วยปรับเป็น professional and apologetic ภาษาเราจะสละสลวยขึ้นทันที ChatGPT Voice Mode อันนี้ฟรีและดีมากครับ เปิดโหมดคุยเสียงแล้วบอกมันว่า ช่วยฝึกสัมภาษณ์งานภาษาอังกฤษกับฉันหน่อย หรือมาคุยเล่นกันเรื่องหนังที่ชอบ สำเนียงมันเป๊ะมาก และช่วยลดความเขินอายเวลาเราพูดผิด เพราะมันเป็นหุ่นยนต์ มันไม่ตัดสินเรา เห็นไหมครับว่า เครื่องมือพวกนี้ไม่ได้มาทำงานแทนเราทั้งหมด แต่มันมากำจัดความยุ่งยากในจุดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้สมองเราเหลือพื้นที่ไปโฟกัสกับเนื้อหาหลักจริง ๆ แต่ช้าก่อนครับคุณผู้ฟัง โลกไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น ในความง่ายมันมีความน่ากลัวซ่อนอยู่ ที่ผมต้องเตือนไว้ตรงนี้ มีปรากฏการณ์หนึ่งทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Illusion of Competence หรือภาพลวงตาแห่งความเก่ง เวลาเราใช้ AI สรุปบทเรียนให้ หรือแก้โจทย์เลขให้ แล้วเราอ่านปุ๊บ เราจะรู้สึกว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว ง่ายจัง ความรู้สึกว่าเข้าใจตอนอ่านเฉลย กับความสามารถในการทำได้จริงในห้องสอบ มันคนละเรื่องกันนะครับ เมื่อก่อนเราต้องทนทุกข์ทรมานกับการแก้โจทย์เอง ความทรมานนั่นแหละครับ คือกระบวนการสร้างเส้นใยประสาทหรือ neural pathway ในสมอง แต่พอ AI มาทำแทน สมองเราไม่ได้ออกแรง เหมือนเราดูคนอื่นยกเวท แล้วคิดว่ากล้ามเราจะขึ้น และอีกเรื่องที่สำคัญมากคือ Critical thinking หรือการคิดเชิงวิพากษ์ ถ้า AI บอกว่า A คือ B แล้วเราเชื่อเลย โดยไม่ตรวจสอบ เรากำลังจะกลายเป็นคนที่ถูกชักจูงอย่างง่ายที่สุดในโลกแล้วครับ อย่าลืมว่า AI ก็มั่วเป็นครับ มันอาจจะแต่งเรื่องประวัติศาสตร์ขึ้นมาเอง หรืออ้างอิงกฎหมายที่ไม่มีอยู่ ดังนั้นกฎเหล็กของการใช้ AI ในการเรียนรู้คือ trust but verify เชื่อได้แต่ต้องตรวจสอบ และ use it to coach, not to cheat ใช้เพื่อเป็นโค้ชอย่าใช้เพื่อโกง ถ้าคุณให้ AI เขียนเรียงความให้ส่งครู คุณได้คะแนนเต็มวันนี้ แต่ในอีก 5 ปีข้างหน้า เมื่อคุณต้องเขียนรายงานเสนอลูกค้า หรือเขียนอีเมลสำคัญ แล้วไม่มี AI อยู่ตรงหน้า คุณจะตายสนิทครับ เพราะกล้ามเนื้อการเขียนสมองของคุณฝ่อไปหมดแล้ว แล้วเราควรปรับตัวยังไง ในอนาคตทักษะที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้ อาจจะไม่ใช่การท่องจำคำตอบครับ เพราะคำตอบมีอยู่ดัสยืน แต่คือทักษะการตั้งคำถาม หรือที่เราเรียกกันในวงการ tech ว่า Prompt Engineering คนที่เรียนเก่งในยุคหน้า คือคนที่รู้ว่าต้องสั่งงาน AI ยังไง ให้ได้ผลลัพธ์ที่ช่วยให้เขาฉลาดขึ้นได้มาก แทนที่จะถามว่าสูตรหาพื้นที่วงกลมคืออะไร อันนี้ถาม Google ก็ได้ครับ เขาจะถามว่าช่วยอธิบายที่มาของค่าพายให้หน่อย และยกตัวอย่างการนำไปใช้ในชีวิตจริง ที่เกี่ยวกับวิศวกรรมให้ดูหน่อย การเรียนรู้จะเปลี่ยนจาก consumer เป็น curator คือผู้เสพข้อมูล เป็นผู้คัดสรรและเชื่อมโยงข้อมูล AI จะช่วยกวาดข้อมูลดิบมาให้เรา แต่ Insight หรือความรู้ที่ตกผลึก ต้องเกิดจากสมองมนุษย์ที่เชื่อมโยงสิ่งเหล่านั้นเข้าด้วยกัน
ผมอยากฝากถึงน้องๆนักเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ครับ อย่าห้ามการใช้ AI ครับ ยิ่งห้ามยิ่งเหมือนปิดตาเดินข้ามถนน แต่ให้สอนวิธีเต้นรำไปกับมัน Dance with AI สอนให้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ เมื่อไหร่ควรปิดหน้าจอ แล้วใช้สมองคิดเอง มันทลายกำแพงภาษา มันย่อเวลาการค้นหา และมันเป็นคู่มือที่พร้อมจะตอบทุกคำถามโง่ๆที่เราไม่กล้าถามใคร ในโลกยุคปัจจุบันคำตอบกลายเป็นของราคาถูกครับ อยากรู้วิธีเขียนโค้ด ถาม AI ได้ฟรี อยากได้สูตรอาหารลดน้ำหนัก ถาม AI ได้ใน 2 วินาที อยากได้บทวิเคราะห์เศรษฐกิจก็หาได้ทันที แต่สิ่งที่แพงและหายากขึ้นเรื่อยๆ กลับไม่ใช่คำตอบครับ แต่มันคือคำถามที่ดี เจาะลึกทักษะที่ World Economic Forum ยกให้เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดแห่งอนาคต นั่นคือ Prompt Engineering หรือวิศวกรรมคำสั่ง ฟังดูเทคนิคจ๋าเลยใช่ไหมครับ เหมือนต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ถึงจะเข้าใจ แต่ความจริงแล้ว Prompt Engineering คือศิลปะการสื่อสารกับปัญญาประดิษฐ์ครับ ถ้าคุณเคยบ่นว่า ChatGPT ไม่เห็นเก่งเลย ตอบอะไรมาก็ไม่รู้ กว้างๆ น้ำท่วมทุ่ง ผมบอกได้เลยครับว่า 90%ไม่ใช่ความผิดของ AI ครับ แต่เป็นเพราะคำถามของเรายังไม่คมพอ วันนี้ผมจะพาไปดูว่าทำไมการตั้งคำถามถึงสำคัญกว่าคำตอบ แล้วทำยังไงให้คุณกลายเป็นคนที่สั่งงาน AI ได้ดั่งร่ายเวทมนต์ ลองจินตนาการว่า AI คือยักษ์จินนี่ในตะเกียงวิเศษครับ จินนี่ตัวนี้ฉลาดมาก มีความรู้รอบจักรวาล แต่ซื่อบื้อเรื่องบริบทครับ ถ้าคุณสั่งจินนี่ว่าขอให้ฉันรวย จินนี่อาจจะเสกเงินดอลลาร์ซิมบับเวให้คุณล้านล้านใบ ซึ่งไม่มีค่าอะไรเลย หรือเสกให้คุณรวย แต่ไม่มีความสุข เพราะคำสั่งคุณมันกว้างเกินไป ในวงการ AI เรามีคำพูดอมตะว่า garbage in garbage out ขยะเข้า ขยะออก ถ้าคุณป้อน prompt ห่วยๆเข้าไป คุณก็จะได้คำตอบห่วยๆออกมา ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ prompt แบบสมัครเล่น เขียนอีเมลทวงเงินลูกค้าให้หน่อย ผลลัพธ์จาก AI AI จะเขียนอีเมลทื่อๆ แข็งๆ ที่อาจจะทำให้ลูกค้าโกรธแล้วเลิกจ้างเราไปเลย แต่ถ้าเป็น Prompt Engineer มือโปร เขาจะสั่งแบบนี้ครับ ช่วยร่างอีเมลติดตามการชำระเงิน ให้กับลูกค้าชั้นดีที่เราทำงานมาร่วมกัน 5 ปีแล้ว เขาไม่เคยจ่ายช้า แต่รอบนี้ช้าไป 2 อาทิตย์ ฉันอยากทวงเงิน แต่ต้องรักษาสัมพันธภาพไว้ ใช้โทนเสียงที่สุภาพ เป็นห่วง แต่หนักแน่น เห็นความต่างไหมครับ อันแรกคือการขอคำตอบ just give me the answer อันที่สองคือการออกแบบผลลัพธ์ design the outcome นี่แหละครับ คือหัวใจของ prompt engineering มันไม่ใช่แค่การพิมพ์แชท แต่มันคือการถ่ายทอดบริบทในสมองเราให้ไปอยู่ในสมองกล แล้วเราจะตั้งคำถามยังไงให้เทพ ผมมีสูตรง่ายๆมาฝากครับ จำคำว่า C.R.E.O หรือ Creo ไว้ครับ นี่คือโครงสร้างที่ผมใช้ทุกครั้ง เวลาต้องการคำตอบคุณภาพสูง C Context บริบท บอกข้อมูลพื้นฐาน อย่าถามลอยๆ ให้บอกที่มาที่ไป เช่น ฉันเป็นนักศึกษากฎหมายปีหนึ่งกำลังเรียนเรื่องกฎหมายแพ่ง หรือฉันคือนักการตลาดที่ต้องขายรองเท้าให้คนแก่วัย 60 บวก R Role บทบาท สวมวิญญาณให้ AI อันนี้สำคัญมากครับ บอก AI ว่าให้มันเป็นใคร ทำหน้าที่เป็นนักจิตวิทยาเด็ก ทำหน้าที่เป็นสตีฟ จ็อบส์ ทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์อาหารปากร้าย พอใส่ role ปุ๊บ ภาษาที่ AI ตอบกลับมาจะเปลี่ยนไปทันทีครับ E Explicit Instruction คำสั่งที่ชัดเจน อยากได้อะไรบอกให้ละเอียด อย่าใช้คำศัพท์ยากๆ ขอตัวอย่างประกอบ 3 ข้อ ช่วยเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย O Output Format รูปแบบผลลัพธ์ อยากได้คำตอบหน้าตาแบบไหน ขอเป็นตาราง ขอเป็น bullet points ขอเป็นโค้ด Python ขอเป็นกลอน 8 ลองเอา Creo ไปใช้ดูนะครับ จากเดิมถามว่าสอนเรื่อง AI หน่อย prompt ขยะ เปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคุณครูมัธยม Context ช่วยสวมบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการศึกษา Role อธิบายแนวโน้ม AI ในอีก 5 ปีข้างหน้า และผลกระทบต่ออาชีพครู Instruction ขอสรุปเป็นข้อ ๆ เข้าใจง่าย Output รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้คุณขนลุกครับ สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำที่สุด ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการพิมพ์ แต่การฝึก Prompt Engineering มันคือการฝึก Critical thinking หรือการคิดเชิงวิพากษ์โดยไม่รู้ตัว ทำไมนะครับ เพราะก่อนที่คุณจะสั่ง AI ได้ดี คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คนที่คิดไม่เป็นระบบจะสั่ง AI ไม่รู้เรื่องครับ การจะเขียน prompt ที่ดีได้ คุณต้อง 1. ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อย 2. รู้ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมาย 3. รู้ว่าผลลัพธ์ที่ดีหน้าตาแบบไหน ในอนาคต คนที่ทำงานเก่ง ไม่ใช่คนที่รู้คำตอบทุกเรื่อง แต่เป็นคนที่รู้วิธีดึงคำตอบที่ดีที่สุดออกมาจาก AI เขาคือวาทยากร conductor ที่ไม่ได้เล่นดนตรีเอง แต่ควบคุมวงออเคสตราหรือ AI ให้บรรเลงเพลงได้ไพเราะที่สุด สุดท้ายนี้ครับ อย่ากลัวว่า AI จะมาแย่งงาน แล้วเราต้องไปแข่งตอบคำถามกับมัน เราแข่งความเร็วกับมันไม่ได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ AI ยังทำไม่ได้ คือการสงสัยครับ AI ไม่มีแรงจูงใจ มันไม่ตื่นมาแล้วสงสัยว่าทำไมท้องฟ้าถึงสีฟ้า หรือทำยังไงให้บริษัทนี้ดีขึ้น มนุษย์เรานี่แหละครับ คือผู้ริเริ่มความสงสัย เพราะฉะนั้นฝึกตั้งคำถามครับ เลิกถามคำถามตื้นๆ ที่หาคำตอบได้ใน Google แล้วเริ่มถามคำถามเชิงลึก ถามหาเหตุผล ถามหาความเชื่อมโยง จำไว้เสมอนะครับ คุณภาพของชีวิตคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่คุณถาม ทั้งกับตัวเองและกับ AI ลองกลับไปเปิด ChatGPT หรือ Gemini แล้วลองใช้สูตร C.R.E.O ที่ผมให้ไปวันนี้ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่ายักษ์จินนี่ในตะเกียงตัวนี้ให้พรได้มากกว่าที่คุณคิด คุณลองนำสูตร C.R.E.O Context Role Explicit Output ไปลองเล่นกับ AI ดูไหมครับ โจทย์ ลองให้ AI วางแผนการท่องเที่ยว หรือเขียนแคปชั่นขายของ เป้าหมาย ลองเปรียบเทียบระหว่าง prompt ธรรมดา กับ prompt ที่ใส่ C.R.E.O ดูว่าผลลัพธ์ต่างกันเท่าไหร่ ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ สรุปนะครับคุณผู้ฟัง AI ไม่ได้มาทำให้การเรียนง่ายขึ้นในแง่ของการลดคุณค่า แต่มันทำให้การเรียนง่ายขึ้นในแง่ของการเข้าถึง การย่อย และการต่อยอด แต่สุดท้ายคนขับยังต้องเป็นคุณ AI เป็นได้แค่ GPS ที่บอกทาง และเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบที่พาคุณไปเร็วขึ้น แต่ถ้าคนขับหลับใน หรือไม่รู้ว่าจะขับไปไหน รถที่เร็วที่สุดก็พาคุณลงเหวได้เร็วที่สุดเช่นกัน ลองถามตัวเองดูนะครับวันนี้ งานชิ้นสุดท้ายที่คุณทำหรือเรื่องล่าสุดที่คุณเรียนรู้ คุณใช้ AI ช่วยไหม แล้วถ้าใช้คุณใช้มันเพื่อให้งานเสร็จเร็วขึ้นเฉยๆ หรือใช้มันเพื่อให้คุณเก่งขึ้นจริง ๆ คำตอบอยู่ที่คุณครับ